สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโดยเนื้อหาคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับมาเปิดกล่องลุ้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าในกล่องเนี้ยเราจะได้อะไรบ้างนั่นเองนะครับผมก็เรื่องมันเกิดมาจากว่าเพื่อนผมในกิลด์เนี่ยได้ทำการซื้อกล่องครับใช้เจ้าเหรียญเนี่ยครับผม Adventure Coin นะครับผมซื้อเจ้ากล่อง Mystery Chest สามจุดศูนย์ ตัวนี้นะครับผมแล้วทำการเปิดได้พวกของ ระดับบอสนะครับอย่างเช่น Biotype หรือว่า Rose Quartz อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ได้มาจากเจ้ากล่องนี้นะครับผมอ่ะแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ากล่องนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับเห็นบางคนก็บอกว่าได้ตังค์บ้างอาจจะได้แบบเกลือเกลือบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมขอดูที่ Biotype แป๊บหนึ่งนะ เอออ่านี่นะ Biotype ครับ เนี่ยครับมันจะมีบอกอยู่ว่าได้จาก Mystery Chest สองจุดศูนย์ สามจุดศูนย์ นะครับมาดูอย่างอันนี้มีไหม นี่ก็มีฮะ Dragon Scale มาดูของแบบล่างๆอย่าง Four Leaf Clover บ้างนี่ก็มีเห็นไหม Mystery Chest มีทุกรุ่นเลยนะครับก็ นั่นแหละฮะก็น่าจะมีโอกาสที่จะออกพวกของบอสแทบจะทุกชนิดเลยนะครับผมนะเท่าที่ผมดูนะครับผม แต่ว่าพวกวัตถุดิบธรรมดาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผมเนี่ยเห็นไหมนะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันนะครับก็ผมจะใช้ประมาณสี่เหรียญนะเพราะผมอยากเก็บไว้สักเหรียญนึงอะไว้แบบ ไว้เป็นที่ระลึกละกันนะครับผมก็โดยของในเหรียญแมวเนี่ยก็จะมีพวกตั๋วกาชานะครับ อ่าได้หนึ่งใบเนาะอันนี้น่าจะได้หนึ่งใบครับผมแล้วก็มีตั๋วนะครับผมเป็นเอาไว้เคลียร์ quest board แบบเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมแล้วก็ตั๋วเคลียร์รอยแยกนั่นเองนะครับผมแบบรอยไหนก็ได้เลยไม่จำเป็นต้องระบุที่นะครับผมแล้วก็จะมีกล่องที่วันนี้ผมจะมาเปิด Mystery Chest สามจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผมก็มี Eden Coin ครับอันนี้ไม่ค่อยคุ้มนะ Mola Coin อันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มครับผม แล้วก็มี Gold Medal อันนี้ดีเหมือนกันนะครับก็ แต่มันก็ห้าซื้อได้หนึ่งนะครับผมก็ เหรียญนี้มันไม่ได้หามาง่ายๆนะครับมันจะแจกมาตอนที่แบบว่าเซิร์ฟเวอร์มีปัญหาแล้วเขาก็จะแจกเป็นเหรียญนี้มาชดเชยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มี Alice Doll นะครับ Alice Doll นี่ก็หกสิบเหรียญนะก็ดูมีความหวังครับเพราะว่า เออถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆนะแบบไม่ได้รีบอยากจะเปิดอะไรนะครับก็ โอเคเหมือนกันนะอันนี้ก็น่ารักดีนะครับแปะไว้ที่หัวนะก็ลดความเสียหายจาก Demi Human บวก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดปักใส่คู่มือเนี่ยก็คือจะตี Demi Human แรงขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับอันนี้น่าสนใจนะครับส่วน Gold Devil Rushi Wing นะครับผมปีกทองอันสง่างามนะครับผมบอกเลยว่าห้าร้อยเหรียญเขียวเนี่ยคือ ถ้าจะเอาความสวยงามอ่ะได้ครับผมแต่ถ้าจะเอา อ่า status เนี่ยผมว่าไม่คุ้มนะครับถึงแม้ว่า status เนี่ยจะบวกโคตรเยอะนะครับ status ทั้งหมดบวกหนึ่ง Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ M Attack ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเยอะมากครับแต่ว่ามันมีค่าเท่ากับ Devil Wing นะครับคือ status เหมือนกันหมดเลยครับเพียงแต่ว่ามันแค่คนละสีอันนี้มันก็จะมีวิบวับหน่อยนะถ้าเอาความสวยงามเนี่ยก็สามารถเก็บได้แต่ห้าร้อยนี่ไม่รู้ว่าต้อง แบบอาจจะต้องฉลองครบรอบหนึ่งปีเกม Ragnarok Mobile นะแจกสามร้อยเหรียญอะไรเงี้ยก็ต้องรอลุ้นกันไปผมไม่รู้นะว่ามันจะได้ครบเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ทุกคนก็น่าจะมีห้าเหรียญเท่ากันโอเคฮะก็พูดมาหมดแล้วนะครับมา Mystery Chest สามจุดศูนย์ จัดมาเอาสี่เลยครับสี่เนี่ยก็จะได้สิบสองกล่องครับเพราะว่าหนึ่งอันเนี่ยน่าจะได้สามนะครับผมอ่ะกดปั๊บ โอ้โหเหลือแค่หนึ่งกล่องอ่ะได้มาสิบสองอันครับมาดูว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะผมจะเปิดทีละกล่องครับผมมาครับกล่องแรกอื้อ เอาได้บิลีปุ๊บห้าอันโอ้โหคือผมว่ามันมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกล่องนี้นะ ก็คือจะได้ตังกับของด้วยก็คือให้ตังมาแถมด้วยแหละ อ่ะตังครับและโอ้โหเห็นเลยเห็นในกระเป๋าไหมฮะว่าช่องแรกอะไรมันเด้งขึ้นมาครับฮอตดิสโอ้โห สองกล่องไปแล้วนะครับผมกล่องที่สามครับผมเพื่อนๆมา โอ้โห ตัว teleport คาฟ้าอัน โอ้โห เกลือไปแล้วฮะหนึ่งเหรียญเขียวนะ สี่ครับผม เออ เออเพื่อนๆครับผมผมเจ็บปวด กล่องที่ห้าครับ โอ้โหพานาเซียสิบเม็ดโอ้โหล้างสถานะกันไปนะฮะ กล่องที่หกนะครับผม ไม่น่าบ้าตามเพื่อนเอ้ยสตาร์คัมมาครับโอเคได้อยู่นะโอ้โหผมสตาร์คัมเพิ่งใช้ทำ quest ไปเองนะฮะโอเคฮะได้อยู่นะ ครึ่งทางและได้มาชิ้นหนึ่งครับกล่องที่เจ็ดครับ มาโอ้โหสีดำมาครับผมเอามาทำไมไม่ยอมแล้วนะ กล่องที่แปดครับผม เฮ้ยอะไรอะ Star Invitation นะฮะคืออะไรก็ไม่รู้นะครับผม โอเคช่างมันก่อนใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะว่าไอ้ Star Invitation นี้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมอ่ะเหลืออีกสี่กล่องครับผมจัดไป โอ้โห <sighs> เห็นแล้วเจ็บปวดครับผมเหลืออีกสามกล่องสุดท้ายครับ มาหน่อยของดีๆมาหน่อย เฟรมครับโอ้อันนี้โอเคนะหายากอยู่ครับผมเฟรมเป็นวัตถุดิบนะฮะแต่ผมมีอยู่นะ ปรับมาอีกครับไบโอไทมาโอ้โหไวโอชั่นโอ้โหกลัวแบบปั๊มเลือดไม่ทันโอ้โหกลัวไม่มีตังค์ซื้อยาครับสุดท้ายครับ ตั๋วคาฟ้าคังยี่สิบอันนะโอ้โหเรียกได้ว่าสิบสองกล่องนะครับได้สตาร์คัพมาดูจะคุ้มที่สุดแล้วก็อันนี้นะครับผมผู้ที่ได้รับพรจากดวงดาวอย่างเจ้าหากมีโอกาสก็แวะมาก็โบนัสพิเศษนักผจญภัยแต่ละคนจะมีโอกาสเปลี่ยนโชคชะตาอ๋ออันนี้มันเอาไว้ใช้กับร้านค้าโชคชะตานั่นเองนะครับผมก็ลองไปใช้ดูนะโอ้ก็สิบสองกล่องอะนะแต่ก็ถือว่าของฟรีครับเพราะว่าเขาแจกมาตอนที่เซิร์ฟเวอร์แบบว่า มีปัญหาแจกชดเชยนะ ก็ถือว่าได้ Star ค้ามาอันนึงแล้วกันนะครับ ราคา สามแสน แล้วก็เอาไป craft ของได้นั่นเองนะครับผม โอเคฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็พูดถึงเหรียญ Adventure Coin ที่แจกตอนปิดเซิร์ฟ หรือว่าเซิร์ฟมีปัญหานั่นเองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยตัดสินใจได้นะครับ ว่าจะเก็บไว้แลกอะไรหรือจะเก็บอ่าหรือจะอยากมาเสี่ยงดวงแบบผมใน Mystery Chest สามจุดศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าแม่งมีทุกสิ่งในกล่องนี้จริงๆนะ ไม่รู้ว่ายัดเข้าไปได้ยังไงนะ ก็ลองสุ่มดูครับ หรือว่าใครจะแลก Gold Medal เนี่ย อันนี้ผมว่าก็คุ้มเหมือนกันนะ เพราะว่ามันหายากครับผม อืม แต่ถ้าใครมีความอดทนสูงก็จัดไปครับ Alice Doll หรือว่า Gold Devil Wing นั่นเองนะครับ โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยก็คงต้องปิดตัวลงไปเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม